สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันนะครับผม ทุกคนคิดว่าผมยังอยู่ clan ผมอยู่ต่อไหมคือ clan ผมไม่ได้อยู่ต่อนะตอนนี้ โอเคผมก็พูดไปก่อนนะคือ clan ผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ต่อนะ clan ผมอะ ซึ่งผมเป็นผู้นำใน clan นะเพราะว่า ไม่มีใครเข้าร่วมด้วยแล้วก็อะไรอีกนะคือ clan ผมมันก็เงียบแล้วก็ผมมาอยากเข้าสงคราม clan อะไรอีกหลายๆอย่างด้วยก็เลยผมเลยมาเข้า clan นี้ครับผม clan ผมเลยเข้าสมัคร clan นี้นะครับเป็น clan ของราชาครับผมเห็นไหมเป็น clan นี้ผมเป็นผู้อาวุโสด้วยนะ clan นี้ไม่มีเยอะเลย ซึ่งในครั้งนี้นะฮะผมจะมาใช้เจ้าตัว ซูเปอร์พ่อมดนะครับ พ่อมดนี่จะเหมือนมังกรไฟฟ้าเลยนะว่าเวลามันจะเติมพลังไฟฟ้าของตัวเองไงแม่เห็นไหมดูมันโจมตีไหมเนี่ยไหม นี่ไงโจมตีเลย ผมลืมบอกทุกคนไปตอนนี้ผมได้ซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วครับนี่ผู้คุมนักรบครับ เพราะว่าผมได้ไปทำกิจกรรมมานี้มาครับไปทำเป็นอีเวนต์ประจำตัวของเราเขาเรียกว่าอะไร ความสำคัญหมู่บ้านตนเองเห็นไหมเขาจะแจกพวกเพชรมาเยอะเลยหรือมรกตไว้เยอะเลยผมได้มาตั้ง 2,000 เลยก็เลยไปซื้อเจ้าผู้คุมก่อน เป็นผู้คุมนักรบนะครับตอนนี้ที่ผมมีก็คือ ตอนนี้ที่ผมมีนะที่ผมมีคือราชัน พิสเตอร์ครับผมแล้วก็มี ราชินีพูดผีปีศาจ แล้วก็ผู้คุมนักรบ ส่วนนักรบผู้นัก ยอดนักรบหลวงยอดนักรบหลวมก็ผมยังไม่ได้ซื้ออะไรนะผมก็จะซื้ออันนี้นี่เป็นนักรบ ยอดนักรบโจรสลัดครับผมซึ่งมันแบบว่าโอ้โห skin แบบสวยมาก skin เนี้ย ตามจริงก็อยากซื้ออันนี้แต่ว่าเนี่ยมันดูธรรมดาไปก็เลยซื้อเจ้าตัวสลัดดีกว่า แต่ว่ายังมีไม่พอนะ ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะใกล้เข้าสงคราม clan อีกทีหนึ่งนะก็เป็นวันพรุ่งนี้เข้าสงคราม clan รู้ไหมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นที่ผมใช้กองทัพอยู่ก็จะมีพ่อมดไฟฟ้า7แล้วก็ ผู้เยียวยา5มังกรไฟฟ้า2แล้วก็เยติ5ตัวครับผมเยติที่ใช้ดีนะเยติอ่ะ เยติครับผม เพราะว่าเวลามันโจมตีมันจะปล่อยลูกของเยตินะครับ เห็นใจป่ะไหมเยติน้อยครับผมนี่เห็นไหม โจมตีเลยซึ่งมันใช้ดีมากเลยนะ ทุกคนรู้ไหมผมอยู่ใน แรงที่แชมเปี้ยนผมอยู่ในแชมเปี้ยนนะแต่มันโดนลดเพราะว่ามีแต่คนโจมตีผมเยอะแล้วแถมมีอีกนะ คือช่วงนี้ถ้าผมอยู่ยอดแชมเปี้ยนน่ะ กว่าจะต่อสู้ยากกว่าจะตีบ้านไหนมันยากมากคือพูดจริงเนี่ยโคตรยากเลยอะ โอเคนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันแล้วงั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มเกมเลย โอ้โหบ้านตียากเราต้องหาบ้านตีง่ายๆนะต้องหาบ้านตีง่ายๆ อ้อลืมไปซึ่งตัวละครซูเปอร์พ่อมดเนี่ยผมจะอ่านประวัติให้ฟังนะซูเปอร์พ่อมด เต็มเปรียบไปด้วยอำนาจเวทมนต์เขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในกองทัพ หรือถ้าไม่ใช่เขาก็จะระเบิดกองทัพ เป็นจุดแทนระเบิดกองทัพก็คือพลังไฟฟ้าไงครับ ซึ่งพลังชีวิตก็มี500เป็นเลือดนะเลือดพลังชีวิตแล้วก็ความเสียหาย240แต่ว่ามันจะทำลายทั้ง3จุดนะ3จุด4จุดเหมือนมังกรไฟฟ้าแหละแต่มันต้องชาร์จพลังหน่อยมาก็มาดูอีเวนต์หน่อยดีกว่าเผื่อใครไม่รู้กันนะอีเวนต์ตอนนี้ก็ ของวันนี้อีก2วันก็จะมี ปรุงผู้กล้าอัญมณีเดียวครับผมหรือว่าปรุงให้ผู้กล้านั้นฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มีให้เติมด้วยนะครับตัวนี้นี่มีให้เติมด้วยมีเจ้าราชินีแห่ง แดนเหนือครับผมเราสามารถฟื้นได้นะแล้วก็เติมได้แล้วก็มีเครื่องจักรนักรบแห่ง แดนเหนือครับผมอันนี้ผมก็อยากซื้อแต่ว่าผมไม่มีเงินพอนะผมเพิ่งลืมผมเพิ่งเห็นอันนี้นะไอ้เจ้าร้านคาริสอะร้านคาริสมันมีให้ซื้อตัวละครแบบนี้ด้วยนี่ ซึ่งเราจะรับได้จากสงครามแคนนะเห็นไหมดู skin คนเถื่อนนะดู skin นี่ ราชันแห่งลี เนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลย skin เนี้ยกว่าจะได้มายากมากเลยนะแล้วก็มีคุณสมบัตินะครับโมเดลปรับแต่งได้พื้นผิวปรับแต่งได้แล้วก็ แอนิเมชันพิเศษแอนิเมชันพิเศษแล้วก็มีเอฟเฟกต์ภาพแล้วก็เสียงประกอบหน่วยที่เกิด ปรับแต่งได้เฮ้ยมันปรับแต่งได้เหรอเนี่ยดู skin ดิโอ้ยโคตรเท่เลย แล้วก็มีด้วยครับราชินีแห่งลีนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือน มันจะเหมือนที่เราอยู่ในยอดแชมเปี้ยนอ่ะเนี่ยเป็นยอดแชมเปี้ยนนะเนี้ยก็สวยอยู่นะแล้วก็มีเจ้านี่ด้วยมีผู้คุมแห่งลีด้วยเห็นไหมโคตรเท่เลยแล้วก็มีนักรบด้วยครับ นักรบแห่งลี อันนี้ก็จะเป็นยอดอันนี้ก็เป็นยอดฝีมือแน่เลยนี้ เครื่องอินฟรีเนี่ยโคตรไม่ชอบเลย เฮ้ย บ้านนี้จุดอ่อนก็มีเยอะอยู่แต่พลังนี่โอ้โหอัปเดตมาอย่างดีเลยอย่างกับไฟเบอร์พังเลยเนี่ย เราจะตีบ้านไหนดีอะ นี่ไงถ้วยรางวัล25ครับถ้าเราพ่ายแพ้ก็ต้องลดไปตั้ง22เอานี่แหละนี่แหละ ผมขอคิดก่อนนะผมจะปล่อยราชินีก่อนครับจะปล่อยไว้ตรงไหนดี 5ตรงนี้แหละแล้วก็ปล่อยผู้เยียวยาเลย เราให้ราชินีทำลาย เครื่องสูบก่อนนะน้ำอมฤตเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> อย่างนี้เสร็จโจแล้วครับ ปล่อยตรงนี้ดีกว่าอะให้มันทำลายไปนิดนึง อย่างนี้แหละ งั้นก็ปล่อยขโมยอีกตัวหนึ่งครับเพื่อทำลายไปด้วยครับผมทำลายช่วยราชินีไปด้วย นี่พาไปเลยครับ เฮ้ยมันใช้อาคม มันใช้อาคมคุ้มข้างเอ้าตายเลยครับผมโอ้โห อย่างนี้ก็ ไม่ดีแล้วล่ะนะปล่อยบอลลูนยักษ์เลยตอนนี้ ส่วนตรงนี้เราจะปล่อยเอ้าเฮ้ยกดผิดละ ตรงนี้เราจะปล่อยนักรบแล้วก็ผู้คุมครับ แล้วก็ปล่อยเยตีเลยครับผม เอาหมดด้วยปล่อยเยตีแล้วก็ใช้อาคมคุ้มข้าง ได้1ดาวก็ดีอ่ะ ทำการ เยียวยาครับเยียวยา มังกรไฟฟ้าเราปล่อย มาปล่อยตรงนี้เลย อย่าลืมหายตัวให้มันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันโจมตีหนักเกินไป หายให้ไอ้มังกรไฟฟ้าหายตัวก่อนเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันยิงแรง หายตัวหายตัวหายตัว โหตียากมากดีนะได้1ดาวโอ้โห พาไปเลยเอ้าไม่ใช่พาปีไอ้นี่มันน้ำยาล่องหน เอ๊ะเหมือนมีใครหนึ่งตัวตัวไหน ตัวป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไร อ๋อเราเหลืออาคมอ๋อ ถอยทับเลยครับอย่างน้อยช่วยรางวัล8นะครับ ช่างก่อสร้างเราเหลือเยอะแล้วผมว่าจะไปอัพพวกกับดักสปริงหน่อยอะกับดักฟักหน่อยนะเพราะว่าตั้งแต่ผมไปอัพอย่างอื่นมาผมไม่ค่อยอัพพวกกับดักเลยนะ โอ้โหนี่ขนาด กับดักโครงกระดูกเลเวล1พระเจ้ากล้วยกล้วยทอดโอ้โหไอ้หนูเอาไปอัพเลยหนู โอ้โหแล้วเนี่ย กับดักนี้เลเวลอะไรเลเวล2สปริงเลเวล2กันเดียวกับดักเลเวล3คือมันหาไม่เจอไงวะกับดักเรามันอยู่ไหนวะ <laughs> ไหนดูก่อนนะกับดัก โครงกระดูกผมต้องทำเพิ่มนะทำเพิ่มด้วย เพราะว่ามันจะได้เยอะๆไงฝูงมันได้เยอะ ซึ่งสิ่งที่พวกมันโจมตีแบบผมนะมันใช้มังกรไฟฟ้ากับพวกมังกรเยอะเลยเนี่ยผมว่าผมต้องเน้นเจ้า พวกนี้เป็นพวกนักบินละไอ้พวก มังกรไอ้พวกโครงกระดูกเนี่ย มาเล่นกันต่อครับ นี่ไงแต่ว่ามัน พอได้อยู่มั้งเนาะ นี่ไงเครื่องนรกไม่ได้ใช้แล้วไง มาครับนี่ โหนี่เปลี่ยนแผนเลยเนี่ย โอ้โหลืมไปผมไม่ได้ใส่พวกน้ำยาปรุงกองกำลังโอ้โหก็ว่าอยู่มันไม่ได้1ดาว ที่แท้ไม่ได้เติมปรุงกำลัง หมดเลย ตรงนี้ก็ปล่อยด้วยครับ นะ มาคนเถื่อนตรงนี้เลยครับแล้วก็ปล่อยพ่อมดอีก1ตัว เพราะว่าคนเถื่อนเราไม่เป็นไรอยู่แล้วไงเพราะว่าเวลามันตีอ่ะมันจะมีเลือดของมันออกมา เอ้า ตายครับ นี่ปล่อยเลยนี่ปล่อยนักรบเลย ผู้คุมยิ่งใหญ่เอาเดินเดินมั่งเดินมั่งไม่ได้เดินมาหลายครั้งแล้วคุณน่ะ ปล่อยเยติเลย แล้วก็การปล่อยบอลลูนตรงนี้ไม่มีเครื่องจรวดมา มังกรด้วยแล้วก็ปล่อยอาคมครับ นี่ครับมังกรมังกรมังกร จัดการมันเลยครับจัดการมันเลย หายตัวหายตัว จึ๊บหายตัวอีกหายตัวอีก อ้าวไม่ทันแล้วมังกรเราตายหมดแล้วครับ เฮ้ยฮิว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 เยติฮิวเยติ เดี๋ยวเยติตาย โอ้จะไหวไหมเนี่ย นักรบหายตัว นี่ โอ้โหไม่ทันครับฝาลากลาง โอ้โหไม่ทันครับไม่ทัน อย่างน้อยแล้วก็มีเยติกับผู้คุมอยู่ครับตอนนี้ ผู้คุมเดินเริ่มแบบว่า ได้นะผู้คุมเดินอะ ฟ้าผ่าดิครับบอมฟ้าผ่า น้ำก้อน พิว โอ้ไม่นะไม่นะตายหมดครับตายหมดเลย อย่างน้อยเราก็ได้8ถ้วยรางวัลโอ้โหอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหมือนเราได้ทำภารกิจอยู่อันนึงนะ นี่ไง ได้100มรกต ขาดอีกแค่300เราก็จะได้ซื้อสกินของผู้กล้าได้แล้ว ใช้ดีนะใช้ดีนะก็เลยซื้อต่อไปงั้นเอาเป็น part หน้าแล้วกัน part หน้าเราใช้เจ้าตัว นี่ไง ไอตัวโหดฝุ่นไหนตัวเนี้ย มังกรไฟฟ้ามาผมขอซื้อเลยครับเดี๋ยวไว้คลิป part หน้าแล้วกัน มาเดี๋ยวผมขอจัดตารางก่อนนะตารางอยู่ไหนเอ่ย โอเคนี่อะ ตารางที่ผมจะใช้ก็เอาเป็น พื้นที่อยู่ตั้ง40เลยเหรอเอามา4ตัวแล้วก็ที่เหลือเป็นมังกรไฟฟ้าไหม ที่เหลือตัวดีมังกรไฟฟ้าหรือว่าตัวอะไร มังกรธรรมดามังกรธรรมดาผมใช้ไม่เป็นมังกรธรรมดา งั้นก็ไฟฟ้า2หรือว่าเอาเป็นอีก2ตัว เอาต้องเอาผู้เยียวยาไปด้วยผู้เยียวยาผู้เยียวยาไปด้วย ผู้เยียวยาฝีไหม มีตัวอื่นไหมกอบลินก็ไม่เอา ผู้เยียวยาที่อยู่ฝีเลยเหรอ <coughs> เอาแค่นี้ดีกว่าเอาเจ้า งั้นก็เอาฟูเปอร์มังกร3ตัวแล้ว อยากได้กองกำลัง แป๊บนึงนะขอดูก่อนนะบอลลูนก็บอลลูนนะบอลลูน8นะครับบอลลูน8ส่วนอาคมไว2แล้วก็เอา อาคมเยียวยา1ที่เหลือก็เป็นหายตัวครับ มาเอานี่นะ โอเคแล้วก็เครื่องจักร ไอ้นี่มัน damage แรงนะไอ้เจ้าบอลลูนยักษ์เนี่ยไอ้นี่ขึ้นเลยลิก้าจอมถล่ม ฟีล่าจอมถล่มเหรอ เนี่ยนี่แหละ โอเคนะฮะผมท่านผู้ชมนะครับผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าผมก็จะทำซูเปอร์มังกรนะครับผม ซูเปอร์มังกรยักษ์เลยทุกคนชอบ ผมขอพักก่อนนะครับโอเคผมก็จบผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าทุกคนอยากไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ สามารถไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปผมได้เลยนะครับงั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ